ซิลิโคนเสริมหน้าอกที่มาแฮงที่สุดณตอนนี้นะเจ้า Motiva นะคะ ตัวนี้คือ Mentor นะเจ้า Mentor นะ มี2รุ่นนะ
大家好 พบกับช่องปุยฝ้ายพาสวยกันนะคะ
ซิลิโคนเสริมหน้าอกที่มาแฮงที่สุดณตอนนี้นะเจ้า
ละมุนมากนะคะ
มีอยู่2รุ่นนะคะ ตัวนี้ Motiva นะคะ ตัวนี้คือ Mentor นะเจ้า Mentor นะ มี2รุ่นนะเจ้า รุ่นแรกเป็นรุ่น High Profile นะเจ้า แล้วก็รุ่นนึงเป็นรุ่น Extra Gel คุณสมบัติของทั้งสองตัวนี้ก็คือนิ่มเนาะ แล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะตัว Extra Gel นี่จะแน่นกว่าเด้งมือกว่าเนาะแถมยี่ห้อนะเจ้าก็คือยี่ห้อ Motiva นะคะ รุ่นแรกก็คือเป็น Silk Surface เนาะแถมรุ่นก็คือ Ergonomix นะเจ้า มีชิปฝังชิปไว้จะสแกนแล้วก็รู้ได้เลยว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็ใส่กี่ซีซีนะเจ้า นิ่มกว่าตัวนะคะ ผิวมันเขาเป็น nano texture เนาะทำให้ลดการเกิดพังผืด เวลานอนนมก็ตั้ง ยืนนมก็เป็นทรงหยดน้ำสวยงาม ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ไฮโซตัวนี้นุ่มนิ่มมากเลยเนาะ มาสัมภาษณ์ได้ที่หมออันคลินิกสาขาบิสเนสปาร์คเชียงใหม่นะเจ้าเนาะ มามาเตอะมาหมัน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 เจ้า
ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ